สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปวิดีโอนี้ Sirikanda พาพี่สาวและน้องกันมาทำบุญเนื่องในวันเกิด ตอนนี้กำลังให้อาหารปลานะคะที่วัดพระธาตุบังพวนค่ะ
คือจะมายึดหางใส่เราทำไง
อือหือ
โอ้ตาย
อือหือ
ปลาดุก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 
มันจะมาเบียดกันจริง
ก็อยากให้มันเบียดกันจริงเลยครับแม่มันถึง
เอ้าตัวตัวพี่เล็กก็ไม่กล้าเข้ามาไง
เดี๋ยว
โอ้โหตัวไหนเก่งคือกระโดดเลยนะ
เกือบหลุดเลยอ่ะ
นั่นไงถึงว่ามันเบียดกันแล้วมันก็เป็นแบบนั้น
นั่นแหละเกือบเกือบขาดเลย แล้วปลาบึกไปไหนวะนี่ปลาบึก นี่คุณบึกมาแล้วแต่เราทำไง
อือหือ
โอ้ตาย
อือหือ
ปลาดุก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 
มันจะมา